คุณแอมมี่เนี่ยเคยเป็นหนึ่งในนักกิจกรรมของทางสามกีบด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ถือว่าอืมมันก็คาบเกี่ยวกันอยู่เนาะ ก็ยังไงขอรายงานกันนิดนึงก็แล้วกัน ก็เป็นข่าวสั้นๆนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อืม มาดูอันนี้กันนะ ก็คือก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีดราม่าออกมานะคะ บอกว่าลูกสาวของคุณปูพงษ์สิทธิ์เนี่ยได้โพสต์เดือดเลยถึงดารา ช่องน้อยสีหลังจากมีการเปิดตัวคบคุณแอมมี่ บอกว่าเป็นเรื่องเดือดนะคะ หลังจากที่คุณเมรี-คัมภีร์เป็นลูกสาวคนเก่งของคุณปูพงษ์สิทธิ์ได้ออกมาโพสต์จัดหนักจัดเต็ม นักแสดงช่องน้อยสีหลังจากที่ได้เปิดตัวว่าคบกับแอมมี่ เขาบอกว่าเปิดตัวไปก็เป็นเรื่องเลยนะ หลังจากที่เจ้าตัวได้โพสต์ทางด้าน Facebook บอกว่า ดาราเด็กน้อยช่องสามท่านหนึ่งตามรังควานไม่หยุด ใช้แอคหลุมขยันส่งข้อความนารกมาหา ก็เพราะว่าเป็นแฟนใหม่ ของแฟนเก่านาง หนึ่ง มาคบกับแอมมี่หลังจากที่พวกหล่อนเลิกกันไปได้ สามถึงสี่ เดือนแล้ว สอง พี่ไม่รู้จักน้องค่ะ ไม่เคยทำอะไรให้น้องเลย สาม ถ้าโกรธเกลียดแอมมี่ก็ไปลงที่มันเป็นเรื่องของพวกหล่อนสองคน สี่ แฟนก็ไม่ใช่คนดีค่ะ ตัวเขาทราบดี ห้า ทนมานานแล้วอย่าให้ต้องทำอะไรแบบนี้เลย อืม อันนี้ อันนี้ก็โพสต์ แล้วก็หกในขณะที่น้องตามรังควาน พวกเราอยู่น้องก็มีการเปิดตัวแฟนใหม่แล้วเด้อ เจ็ด สงสารแฟนใหม่น้องค่ะ ถ้า not for fun ก็ make it real หน่อยค่ะ แปด ถ้าเหตุผลที่ทำมาทุกครั้งคือเพราะเมาหรือว่าเมายอยักษ์ก็ไปนอนหรือไม่ก็ไปบำบัดค่ะ เก้า หน้าจอน้องดูดีนะคะ ห่วงอาชีพตัวเองเถอะ ถ้าน้องทำตัวดีๆ น้องน่าจะงานรุ่งมากกว่านี้ สิบ แฟนใหม่น้องก็ได้ทั้งเล่นหนังนักเลงดัง ทำงานศิลปะปังๆ พากันดึงขึ้นไปสูงๆค่ะ อย่ามาทำตัวต่ำกับ เขาใช้คำว่ากูนะ เออ จริงๆอ่ะเขาใช้คำว่ากูมาตลอดตั้งแต่ข้อหนึ่งแหละ แต่ว่ามีเว้นเอาไว้ อืม นะคะ ก็คือโพสต์เดือดเลยประมาณนี้ ต่อมานะคะ อ่า ก็มีข่าวมาบอกว่าคุณพ่อปูพงษ์สิทธิ์เนี่ยออกมาห้ามทัพนะคะ บอกว่าเจอคุณพ่อดุแจงว่าโพสต์แฉเนี่ยไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ หลังจากที่เมรีนะลูกสาวของปูได้มีการโพสต์แฉดาราสาวช่องน้อยสีที่มารังควาน เพราะมีการเปิดตัวว่าคบกับแอมมี่ ล่าสุดนะคุณปูพงษ์สิทธิ์พอได้รู้เรื่องแล้วเนี่ยก็ตำหนินะคะ บอกว่า ทำแบบนี้เนี่ยไม่ดีเลย บอกว่าหลังจากที่โพสต์ไปเนี่ยก็เป็นดราม่า เพราะว่ามันมันฉาวไปทั่ว ก็เลยทำให้คุณพ่อเนี่ยไม่พอใจ นะบอกว่า อย่าให้อ่าเดี๋ยวนะเขา คือเขาบอกว่าคุณเมรีเนี่ยมีการโพสต์แบบนี้ด้วยนะคือฟาด เตือนคู่กรณีบอกว่าอย่าให้หมดความอดทนเด้อถ้าหมดเนี่ย กูฟ้องพ่อเด้อเพราะคนอย่างจุดๆๆเนี่ยทำอะไรไม่ได้ก็ฟ้องพ่อนะโว้ยบอกได้เลยว่างานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างๆเนี่ยถามหากันสนั่นเลยว่าดาราช่องน้อยสีนั้นคือใคร คือจริงๆแล้วต้องบอกก่อนนะว่า ใน ในสังคมเพื่อชีวิตหรืออะไรเงี้ยบางคนเขาก็พูดอะนะว่าเอ่อทางคุณ คัมภีร์อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ถือว่าเป็นคนที่ที่มีอิทธิพลพอสมควรอะนะว่าเออถ้าเกิดว่าลูกสาวเนี่ยเอาเรื่องไปฟ้องคุณพ่อเนี่ยก็อาจจะโดนจัดนงจัดหนักอะไรกันได้นะเพราะว่าเขาก็ถือว่าเป็นคนที่ เอ่อรุ่นใหญ่แล้วอะอ่ะจริงไหมรุ่นใหญ่นะแล้วก็ถือว่ามีมีมีชื่อเสียงโด่งดังมานานอะไรประมาณเนี้ยเขาบอกล่าสุดนะคะทางเมรีก็ออกมาเปิดใจบอกจริงๆเนี่ยที่เขาโพสต์แบบนั้นเนี่ยเพราะว่าอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งขอโทษแล้วก็หยุดพฤติกรรมดังกล่าว แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องลุกลามใหญ่โต ในส่วนของแฟนหนุ่มคือแอมมี่นั้นทราบเรื่องแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่โกรธอยู่อย่างเดียวก็คือ เอ๊ะเดี๋ยวนะไม่ได้ว่าอะไรแต่โกรธอยู่เรื่องเดียวแต่ไม่ได้บอกนะคะว่าเรื่องอะไรเขาบอกว่าส่งคุณพ่อเนี่ยส่งข้อความมาดุหนูเรียบร้อยแล้ว อืม ก็อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าคุณพ่อดุว่าอะไร แล้วก็ต่อมานะคะเป็นมหากาพย์เลย อืมมาดูอันนี้สุดท้ายแล้วนะไปต่อไม่ได้คือ เราก็ไม่ได้อยากจะวิพากษ์วิจารณ์นะนะแต่ว่าคือที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าคุณแอมมี่เนี่ย อาจจะ อาจจะบกพร่องในเรื่องของความความเป็นครอบครัวความเป็นเป็นสามีเนาะอันนี้อันนี้ไม่ได้หมายถึงวิพากษ์วิจารณ์นะแต่แต่เป็นเรื่องจริงเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือคุณแอมมี่ก็ ก็มีลูกสาวกับคุณไอด้าใช่ไหมคะแล้วก็หย่าร้างกันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มี มี มีมีแฟนเรื่อยมาแล้วมันก็จะมีปัญหาแบบนี้ตลอดอะสังเกตนะคือมี่จำได้เลยที่มี่เคยได้ยินข่าวผ่านๆเนี่ยก็คือมักจะจบไม่ค่อยสวยกับผู้หญิงเท่าไหร่แล้วก็จะมีเรื่องมีราวกันมาโดยตลอด แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คือเหมือน เราไม่ได้อยากใช้คำว่าคบซ้อนอะคือส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาพาดพิงกันระหว่างแฟนเก่าแฟนใหม่ตลอดอะ ถูกไหมแล้วอย่างในตอนแรกเห็นไหมคะว่า มี่ก็มองว่ามันมันมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับไอ้กรณีแรกที่มี่เคยเคยยกตัวอย่างให้ฟังอย่างกรณีของหนุ่มกะลา เห็นไหมคะแฟนเก่าแฟนใหม่ หรือว่าเมียหลวงเมียน้อยอะไรเงี้ยก็คือคนที่มาเป็นน้อยหรือว่าคนที่มามารอจ่อคิวเนี่ย ส่วนมากมักจะมีความมั่นใจในตัวเอง ว่าจะเอาเขาอยู่ ถูกไหม แต่ส่วนใหญ่มันมักจะเอาไม่อยู่ทั้งนั้นแหละ อย่างในเคสนี้ก็เหมือนกันเราเราสามารถที่จะมองได้เลยว่าคุณคุณแอมมี่น่าจะเป็นคนที่ แบบเจ้าชู้อ่ะอาจจะ อาจจะเป็นคนที่มีความรักเกิดขึ้นง่าย ถูกไหมก็คืออาจจะ in love อยู่ช่วงหนึ่งแล้วอาจจะ move อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เนี่ยตอนแรกๆเห็นไหมคะที่เขามาเปิดตัวคบกับคุณแอมมี่อะไรอย่างเงี้ยก็ ตัวคุณเมรีเนี่ยก็อาจจะมีความมั่นใจกับกับคุณแอมมี่เอออะไรอย่างเงี้ยว่าว่าว่าอะไรยังไง แต่สุดท้ายแล้วก็คือน่าจะไม่รอดนะคะ มาดูกันเขาบอกว่าคุณเมรีเนี่ยลูกสาวปูพงศิษฐ์รับนะคะว่าท้องสามเดือน อันนี้เป็นข่าวเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมานะ รับว่ามีท้องแล้วสามเดือนลั่นชีวิตเนี่ยไปต่อโดยที่ว่าไม่ต้องมีพ่อของลูก ก็แสดงว่าเลิกกับคุณแอมมี่อีกแล้ว เขาบอกว่า สืบเนื่องมาจากกรณีที่เพจดังนะคะ ได้ออกมาเปิดเผยว่านักร้องชายท่านหนึ่งได้ทำแฟนสาวท้องแต่ก็ไม่รับผิดชอบ โอ้โห อันนี้กุมขมับเลยนะ คือ มันทำให้เรามีความรู้สึกเฮ้ยแบบทำไมแบบทำไมแอมมี่ทำแบบนี้อะ จริงๆนะ คือแบบมันเลยทำให้เราแบบ พูดไม่ออก เขาบอกว่า อืม ก็คือบอกว่า ผู้ชายเนี่ยไม่รับผิดชอบแล้วก็หนีหายด้วย โอ้โห ใช้คำว่าหนีหายด้วยนะ โอ้ถ้าหนีหายนี่คือยังไงอะแสดงว่าแอมมี่กำลังจะบอกว่าแอมมี่อยากกินฟรีอะไรอย่างเงี้ยหรอ มันทำให้เราติดภาพลบแอมมี่ไปเลยนะ เขาบอกว่าแต่ไม่รับผิดชอบ อันนี้เป็นข่าวของมติชนนะ มี่ต้องอ้างอิงก่อน อันนี้มี่อ่านข่าวของมติชนอยู่ เขาบอกว่าแฟนสาวท้องแต่ไม่รับผิดชอบแล้วก็หนีหาย ก่อนที่จะเปิดคำใบ้ว่ามีประวัตินอกใจ แล้วก็เจ้าชู้ ปัดความรับผิดชอบ แถมยังบอกว่าลูกในท้องเนี่ยใช่ของฉันหรือทำเอาโลกในออนไลน์เนี่ยไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่ได้หลับกันเลย แล้วก็โยงว่าคือใครกันแน่ ล่าสุดนะคะในวันที่ห้ามกราคม คุณเมรีคัมภีร์ลูกสาวของคุณปูพงศิษฐ์ได้ออกมาโพสต์สตอรี่ ไอ จี รัวๆเปิดใจถึงเรื่องราวชีวิตของตัวเองที่กำลังตั้งครรภ์สามเดือนแล้ว โดยเมย์เปิดเผยว่าเมย์กำลังจะมีลูก เมย์ท้องค่ะ เมย์ตรวจครรภ์ครั้งล่าสุดเมื่อวานนี้ก็คือวันที่สองมกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ จากผล อัลตราซาวด์นะคะ เมื่อวานนี้อายุครรภ์ สิบสาม สัปดาห์กับอีกสองวัน กำหนดคลอดประมาณวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นได้จะดีมาก เพราะว่าเมย์เกิดวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ส่วนเพศเนี่ยยังไม่รู้ แต่ว่าในเดือนหน้าก็น่าจะรู้ สุขภาพก็ยังแข็งแรงสมบูรณ์ดี เมย์ไม่ได้มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ไม่ดีเป็นความซวยแต่เมย์เนี่ยกลับมองว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆมันคือพรที่ลูกเมย์ได้มาเกิดกับเมย์เมย์ได้คิดไตร่ตรองได้ขบคิดกับตัวเองสักพักจนได้รับคำตอบแล้วว่าเป็นเรื่องราวที่ดีด้วยเช่นกันที่ครอบครัวของเราเมย์กับลูกจะได้ดำเนินต่อไปโดยที่ว่าไม่ต้องมีเขา ไม่ต้องมีคนเป็นพ่อเพราะนี่อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับลูกของเมย์ก็ได้เมย์อาจจะยังรักเขายังโหยหาเขาอาจจะยังเจ็บที่เขามีคนใหม่โอ้โหอันนี้ขนลุก ขนลุกตกใจ ก็คือเมื่อสักครู่นี้ที่มี่อ่านให้ทุกคนได้ฟังเห็นไหมคะมี่อ่านไทม์ไลน์มาเลยก็คือเขาเพิ่งจะเปิดตัว แล้วเขาก็ฟาดฟันกับกับแฟนเก่าเขาถูกไหมแฟนเก่าของแอมมี่ ก็คือแสดงว่าไทม์ไลน์มาตลอดเนี่ยคือแอมมี่คบซ้อนมาโดยตลอดเลยนะ โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> โอ้โหทำไมแอมมี่เป็นคนแบบนี้อะ <laughs> โอ้ยโอเคมันมันมันเป็นเรื่องของเขาแหละแต่ในฐานะที่ ที่แบบเออแอมมี่เคยเป็นนักกิจกรรมอะทำไมทำไมแอมมี่ทำทำกับลูกน้อยอย่างเงี้ย <laughs> มันทำให้เรามีความรู้สึกแบบ เฮ้ยแอมมี่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยอะค่ะ แล้วแล้วทำไมแอมมี่ไม่ให้ความยุติธรรมกับลูกแอมมี่เลยอะโอ้นี่เสียใจนะ เสียใจ คือคือเราเห็นใจไงเพราะว่า เห็นไหมคะว่าที่ผ่านมามี่ถึงได้พูดไงว่ามันมันเป็นหามันเป็นปัญหาที่ซ้อนกันมาโดยตลอดเลยแล้วโดยมากอ่ะเวลาช่วงเปลี่ยนช่วงช่วงที่ ช่วงที่แอมมี่อ่ะ move on อ่ะ move on ไปที่คนใหม่อ่ะ แล้วมันก็จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยตีกันเอง ถูกไหมคนใหม่ก็มักจะมั่นใจว่าเออเขาเลือกฉันหรือว่าฉันเนี่ยฉันได้ครอบครองแต่เดี๋ยวก่อนคุณคิดผิด คือคนที่เป็นคนเจ้าชู้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยมันมันจะไม่มีคำว่าคนสุดท้ายไง เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนมากเนี่ยคนใหม่มักจะมั่นใจว่าตัวเองนั้นได้ครอบครอง ซึ่งตอนแรกเนี่ยคือคุณเมรีก็อาจจะคิดลักษณะเดียวกันเออเขาหยุดที่ฉันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่ไง พอนั่นเสร็จเอากลับกลายเป็นว่าพอมีท้องปุ๊บนี่คือคุณไม่รับผิดชอบแล้วคุณก็ move on ไปที่คนใหม่โหนี่มีกรรม คือมีมีกุมขมับเลยดีกว่าคือแบบ แล้วก็แปลกนะแปลกมากตรงที่ว่าผู้หญิงบางคนก็ชอบด้วยนะผู้ชายลักษณะแบบเนี้ย คือมันยังไงมันท้าทายดีมันได้ครอบครองมันได้แบบว่าเออชอบแบบแบดแบดอะไรเงี้ยเหรอ เออไม่โอเคอันนี้เราไม่ก้าวก่ายหรอกใครใครจะชอบก็ก็ไปต่อเลยจ้ะใครสตรองไปเจาะไปต่อได้เลยอันนี้คุณเมรีเขาก็คงแบบว่า รู้แล้วอะรู้รู้แล้วว่าเอออะไรมันเกิดขึ้นกับตัวเองแต่ว่าก็คงจะตกผลึกอาจจะได้คุยกับคุณพ่อเนอะ เออแล้วไม่แน่ใจว่าคุณพ่อไปเล่นงานหรือเปล่านะ <laughs> คุณคุณคำเออทำไมคุณแอมมี่ก็ไม่หวั่นเลยนะอยู่ในวงการนักร้องด้วยกันแท้ๆแล้วก็โอเคคุณเมย์บอกนะบอกว่ายังโหยหา อาจจะยังเจ็บที่เขามีคนใหม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการที่เมย์ไม่กลับไปไม่ไม่กลับไปอ้อนวอนขอร้องให้เขากลับมาทั้งหมดเพื่อลูกเพื่อลูก เมย์ไม่อยากให้ลูกโตมาในครอบครัวที่พ่อคิดจะทำร้ายแม่เมื่อไหร่ก็ได้โอ้โหนี่ตกใจมาก เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าคุณแอมมี่นี่มีการทำร้ายผู้หญิงด้วยเหรอถามจริง โอ้ตกใจเลยอะ เมย์จะพยายามเลี้ยงดูลูกเมย์ให้โตมาอย่างมีความสุขโตมาอย่างเป็นคนที่มีคุณภาพ ลำบากได้ เป็นคนที่มีความพอดีไม่ต้องรวยเวอร์ เมย์จะให้ลูกโตมาอย่างมีเหตุผลเป็นคนที่รู้ถูกรู้ผิดรู้ว่าอะไรควรหรือไม่ควรลูกอยากจะดื่มอยากจะสูบก็แล้วแต่ลูกตราบใดที่มันไม่ได้ทำร้ายใครแล้วก็ไม่ได้ทำร้ายตัวลูกเองไม่ได้เบียดเบียนใครเมย์จะดูแลตัวเองให้ดีเพื่อให้ลูกนั้นโตมาอย่างแข็งแรง แล้วถ้าวันข้างหน้าถ้ามันมีวันไหนที่เมย์ไม่สามารถทำได้อย่างที่เมย์พูดเริ่มทำให้ลูกรู้สึกว่าตัวเองขาด ทำให้ลูกเมย์รู้สึกว่าตัวเองแตกต่างอยู่ในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์เมย์ก็จะขอโทษลูกถ้าเมย์ทำมันได้ไม่ดี แต่วันนี้เมย์ตั้งใจจะทำให้ดีที่สุดไม่ร้อง ฝากไว้เป็น ฝากไว้เป็นกำลังใจให้กับเมย์ด้วยนะคะ ในตอนที่เมย์ยังไม่สามารถที่จะบอกใครได้สิ่งที่ต้องการก็คือเพื่อนคู่คิด partner ที่ช่วยตัดสินใจมันเป็นเรื่องที่ใหม่มากและใหญ่ด้วย เมย์ทำคนเดียวไม่ไหวแต่เมย์ไม่มีใครเลยไม่มีเขา เมย์แค่ขอให้เขาทำหน้าที่พ่อ มาในฐานะของพ่อ มาตรวจเลือดให้ลูกหน่อยเขาก็จุดจุดจุดโอ้โห อันนี้คือแบบ โอ้ไม่อยากจะพูด แต่จริงๆนะมันทำให้เราติดลบอ่ะ เฮ้ยคือ คือคุณเจ้าชู้ก็ยังไงคุณก็รับผิดชอบลูกอ่ะ ถูกปะ หรือถ้าคุณไม่อยากรับผิดชอบคุณคุณก็ ป้องกันหรืออะไรอ่ะแต่แบบ โอ้โหคือแบบพูดไม่ออกเลยอ่ะเออจริงๆมันมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าแสดงว่าแอมมี่คือแบบแอมมี่ไม่ไม่รับผิดชอบอะไรเลยแอมมี่โยนให้ผู้หญิงทุกอย่างอ่ะแล้วผู้หญิงอะเนาะผู้หญิงอันนี้เราก็ต้องพูดจริงๆนะนี่บอกเลยอันนี้คืออุทาหรณ์ ใครที่แบบว่ารักผู้ชายหรือว่าหลงจนแบบ ยอมให้เขาทุกอย่างอะ ถูกไหม มันมันก็เหมือน ใครก็แล้วแต่ที่แบบหลงแล้วแบบ ไม่ไม่ลืมหูลืมตาคิดว่าผู้ชายจะจะอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยแต่เนี่ยคือสุดท้ายแล้วคุณเมย์ก็คือได้รับรู้เลยว่าคือคุณแอมมี่เห็นแก่ตัว แบบขนาดให้มาตรวจเลือดเพื่อลูกเนี่ยคุณแอมมี่ยังไม่ทำเลย คุณแอมมี่ปฏิเสธบอกว่าเออเนี่ยใช่ลูกฉันเหรอ โอ้โหอันนี้ฟาดเปรี้ยงไปเลยนะก็คือเหมือนกับว่าคุณเมย์เนี่ยคุณไปมีอะไรกับใครมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวมี่อ่านต่อให้จบ ก็คุณเมย์เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าก็คือจุดๆๆก็แสดงว่าคุณคุณแอมมี่เนี่ยไม่มารับผิดชอบไม่ยอมมาตรวจเลือดไม่ยอมเซ็นรับลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือคล้ายๆว่า ลอยตัว ทั้งนี้ ทั้งนี้นะคะคุณเมรีได้ระบุแคปชั่นไว้อีกว่า คลิปวิดีโอฉบับเต็มจะปล่อยในช่อง TikTok ของเธอคืนคืนวันที่ห้าก็คือน่าจะปล่อยไปแล้ว ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นคลิปอะไร เขาบอกอย่างไรก็ตามเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเมรีได้ออกมาเปิดใจว่าได้จบความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มแอมมี่ชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือว่าแอมมี่บอททอมบลู อ่าเรียบร้อยไปแล้วโอ้ตายแล้ว ต่อมานะคะก็อันนี้น่าจะเป็นข่าวสุดท้ายแล้ว อืมบอกว่า อ่าเดี๋ยวนะอ๋อ อันนี้เป็นเมื่อเดือนเจ็ดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เดือนเจ็ดวันที่เจ็ดพฤศจิกายนก็แสดงว่าเอ่อเมื่อก่อนปีใหม่เนี่ยเขาเลิกกันชัดเจนแต่ ดันมาแจ็คพอตตรงที่ว่าเพิ่งมาทราบตอน หลังปีใหม่ว่าท้องได้สามเดือนแล้วไงเออก็โอ้โหแต่แต่ประเภทนี้มีไทม์ไลน์อย่างนี้เยอะมากเลยนะในสังคม ประเภทที่ว่า พอเลิกกันแล้ว แล้วประมาณเดือนสองเดือนมารู้ตัวมารู้ว่าตัวเองท้องอ่ะเออเนี่ยแสดงว่าเห็นไหมคะว่าเขาเลิกกัน ประมาณ เดือนพฤศจิกายนแต่มาทราบว่าท้องได้สามเดือนตอนมกรา อ่าเดือนสิบสองเดือนอ่าสองเดือนสองเดือนให้หลังจากเลิกกันเพิ่งมารู้ว่าตัวเองท้องได้สามเดือน เขาบอกว่า เอ่อดราม่าไม่ไหวแล้วนะคะตอนตอนที่บอกเลิกกันเขาบอกว่ามีการปล่อยคลิปสุดท้ายที่ถ่ายด้วยกันก่อนก่อนที่รักนะคะจะจบลงลั่นว่าดูความบันเทิงรับดราม่าไม่ไหวแล้ว เขาบอกว่าหลังจากเปิดตัวคบกันได้ไม่นานก็ดูท่าว่ารักจะไม่หวานซะแล้วเพราะว่าสำหรับคู่คู่ของคุณแอมมี่กับคุณเมเมรีคัมภีร์ลูกสาวของปูพงศิษฐ์ ได้ออกมาโพสต์คลิปว่าเลิกลากันเรียบร้อยแล้ว โดยเมรีได้มีการโพสต์คลิปเตรียมไลฟ์นะคะเปิดใจชี้แจงประเด็นต่างๆบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเธอยังไม่พร้อมที่จะออกมาพูดเรื่องนี้เพราะว่ายัง sensitive แต่ว่ามันก็มีคอมเมนต์ที่ toxic นะสร้างความเสียหายกับตัวเธอ แล้วก็คนของเธอ บอกจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่เธอไม่ชอบที่จะโดนคนคิดร้ายๆใส่ อาจจะบอกว่าอยากจะให้ปล่อยไปพวกคนพวกนั้นเนี่ยไม่สำคัญ แต่เธอเนี่ยทำไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจที่จะไลฟ์ชี้แจงดีกว่า โดยเมรีเนี่ยได้ออกมาโพสต์คลิปนะคะที่มีการถ่ายคู่กับแอมมี่ใน TikTok และบอกว่าเป็นคลิปที่ถ่ายเอาไว้ หนึ่งวันก่อนที่จะจบกัน โอ้ ตายละ หนึ่งวันก่อนที่จะเลิกกัน เป็นคลิปที่ทั้งคู่นั้นใช้เวลาร่วมกันตามประสาคนรัก พร้อมกับลงแคปชั่นนะคะ บอกว่าเป็นวันวุ่นวายวุ่นวายของแอมมี่ วันนั้นเนี่ยเป็นหนึ่งวันก่อนที่จะจบ ดังนั้นนี่อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายกับนางนะจ๊ะ ถ่ายเอาไว้แล้ว ตัดเอาไว้แล้ว ถ้าไม่ลงก็คงจะเสียดาย เขาบอกว่าในขณะที่ในคอมเมนต์เนี่ยก็มีแฟนแล้วก็ชาวเน็ตเนี่ยไปคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณปูเป็นจำนวน ไม่ใช่คุณปูสิ คุณ อ่า คุณ คุณ คุณเมรีเป็นจำนวนมากนะคะ เออ อันนี้ก็เป็นเรื่องราว แล้วก็ เดี๋ยวนะ อืม อันนี้ก็น่าจะเป็นข่าวคร่าวๆประมาณนี้แหละ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเหมือนกับว่ามีการง้อกันด้วยนะ เออ มีการง้อกันด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะสักครู่นะคะ เพราะว่ามี่จำได้ว่ามี่เห็นผ่านๆ อ่า อันนี้นะคะ เขาบอกว่าหลังจากที่หลายเพจดังเนี่ย ได้มีการปูข่าวนะคะ คนก็เลยหากันให้ควักเลยว่าใคร เขาบอกว่าในขณะที่มีข่าวนะคะว่าสองคนนี้อาจจะกลับมาคบกันใหม่ แต่ดูเหมือนว่าโพสต์ดังกล่าวจะถูกลบออกไปหมดแล้ว ในขณะที่เมย์เนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความปริศนาว่าอีกเจ็ดเดือน หรือว่าฉันทำได้ หรือว่าฉันต้องทำได้ พร้อมเผยว่ามีเรื่องจะเล่า แต่ขอให้รอก่อน หนักกว่าข่าวล่อแฟนเพื่อน เรื่องดังกล่าวเนี่ยจะเบาไปเลย ข้อความล่าสุดเมย์ได้เปิดเผยว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้ว ไม่คืนนี้ก็พรุ่งนี้ขึ้นอยู่กับความพร้อม มีเรื่องสำคัญที่อยากจะบอกทุกคน ให้รอฟังกันนะ พร้อมกับตอบคอมเมนต์หนึ่งว่าก่อนจาก เรียกว่าโดนมันต่อยดีกว่า อุ๊ยตายละตกใจ เดี๋ยวนะ แสดงว่าคุณเมรีเนี่ยกำลังจะบอกว่าโดนคุณแอมมี่ทำร้ายนะ เพราะว่า ข่าวเมื่อสักครู่นี้ที่มีอ่านเนี่ยมันจะเป็นของอีกสำนักหนึ่งมันลงลงไม่ละเอียดอะแต่ว่าข่าวนี้คืออันนี้เป็นของผู้จัดการ นะคะเขาลงว่าเรียกว่าโดนมันต่อยดีกว่าโอ้ตายละถ้าเป็นจริงนี่คือแบบติดลบเลยนะติดลบกับแอมมี่เลยล่ะ เออแอมมี่ไม่น่าทำแบบนี้เลยอะ อืมเขาบอกว่าล่าสุดเมรีนะคะก็ โพสต์คลิปใน ไอ จี Story นะคะเป็นคลิป รูปท้องที่ยื่นออกมา ขณะเดินทางไป สอบ เดี๋ยวนะเขายังเรียนอยู่เหรอมีตกใจนะเนี่ย ข่าวเขาบอกว่าขณะเดินทางไปสอบจากนั้นเนี่ยเมย์ก็ได้โพสต์คลิปที่อัดเอาไว้ตั้งแต่วันที่สามมกราคมพร้อมกับภาพอัลตราซาวด์แล้วยอมรับว่าตอนนี้ตนนั้นได้ท้องสามเดือนแล้ว พร้อมกับให้สัมภาษณ์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ก่อนหน้าที่จะเลิกกันเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเราคุยกันมาโดยตลอดเลยว่าเมย์ สงสัยว่าตัวเองอาจจะท้อง แต่เราก็ไม่คิดที่จะตรวจ เพราะเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะเลิกกัน เราก็สามสิบกว่ากันแล้วอ้าวแล้วไปสอบอะไรคือไม่เข้าใจ เพราะเราก็สามอายุสามสิบกว่ากันแล้ว ถ้าจะมีก็จะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ก็ปล่อยไปตามปกติเลยอยู่ด้วยกันเลี้ยงด้วยกันสู้ไปด้วยกัน แต่พอมาถึงวันที่มันจะมาเลิกกันจริงๆ เมย์ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไงเมย์ก็เลยมาตรวจ ผลก็ออกมาตามนั้นเลยแต่เมย์ก็ยังไม่ได้ไปอัลตราซาวด์ก็เลยไม่ได้แน่ใจว่าจะท้องหรือไม่ท้องก็เลยบอก แอมมี่ไปก่อน แต่เขาในตอนนั้นเมย์ก็เข้าใจนะว่า มันไม่แปลกที่เขาจะไม่เชื่อ เขาก็คงจะมองว่าเมย์เนี่ยจะใช้มุกนี้เหรออ๋อ ประเภทที่ว่าพอจะเลิกกันแล้วก็อ้างว่าตัวเองท้องแต่จริงๆนะมันมันมันเหมือนเป็นคำสาปไหมคือหลายๆคู่เลยมี่ก็เคยเห็นในข่าวอะประเภทนี้ทั้งนั้นเลยนะประเภทที่ว่าพออยู่ตั้งนานนะไม่ท้อง แต่พอจะเลิกปุ๊บเนี่ยท้องเลยทันทีมีเยอะมาก <laughs> อันอันนี้พูดเป็นเป็นเรื่องจริงเหมือนเหมือนที่เราเคยเห็นในสังคมอะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณคุณเมย์ก็เลยพูดไงว่า คุณแอมมี่เนี่ยก็เลยมองว่าเออ แกล้งเอามุกเนี้ยจะมาจับเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ เขาบอกว่า เขาก็เลยมองว่าเมย์เนี่ยจะใช้มุกนี้จริงเหรอเอาจริงดิเมย์เมย์เลยได้เอ่อ เอาจริงดิ เมย์เลยได้ อ๋ออันนี้หมายถึงเขาเล่าให้ฟังนะเขาบอกว่า แอมมี่เนี่ยบอกว่าเมย์เนี่ยจะใช้มุกนี้จริงๆเหรอ เมย์ก็เลยบอกว่าเออถ้าอย่างนั้นได้เลยงั้นก็ไปตรวจกันเลยเอาไหม แต่แอมมี่เนี่ยก็ไม่ยอมไป สุดท้ายเมย์ก็เลยไปคนเดียวพอได้ผลออกมาเขาก็เลยบล็อกเมย์แล้วก็หนีหายไปเลยโอ้โห โหดจัง ทำไม ทำไมแอมมี่โหดจังเลยอะ เขาบอกเขาก็เลยบล็อกเมย์หนีหายไปแล้ว เมย์กำลังจะมีลูก เมย์ท้องค่ะ เมย์ตรวจครรภ์ครั้งล่าสุดวันที่สองมกรา อายุครรภ์ตอนนี้ สิบสาม สัปดาห์กับอีกสองวัน กำหนดคลอดในวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด อืม อันนี้มี่เล่าไปแล้วเนอะ ข่าวมันซ้ำ อันนี้เราก็ เราขอมาโฟกัสตรงนี้ละกัน บอกว่าเมย์ไม่อยากให้ลูกเมย์โตมาในครอบครัวที่พ่อ คิดจะทำร้ายแม่เมื่อไหร่ก็ได้ เมย์จะพยายามเลี้ยงดูลูกเมย์ให้โตมาอย่างมีความสุข มีคุณภาพ ลำบากได้ เป็นคนที่มีความพอดี ไม่ต้องเป็นคนรวยคนเวอร์ เพราะไม่ได้ตั้งใจให้เป็นคนขนาดนั้น เมย์ตั้งใจให้ลูกเป็นคนที่มีเหตุผล อันนี้มีอ่าน อ่าน อ่านไปแล้วเนอะ ขอข้ามไปเลย บอกว่า อืม เดี๋ยวนะ อันนี้ บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ใหม่ แล้วก็ใหญ่มากสำหรับเมย์ เมย์ทำคนเดียวไม่ไหว แต่เมย์ไม่มีใคร ไม่มีเขา เมย์แค่ขอให้เขามาทำหน้าที่พ่อในวัน ในวันนั้นมาในฐานะของพ่อ มาตรวจเลือดให้ลูกหน่อย แต่เขาก็จุดๆๆ ซึ่งเมรีคัมภีร์ยังระบุด้วยว่าจะปล่อยคลิปเต็ม ประเด็นให้พ่อของลูกมาตรวจเลือดในฉบับเต็ม นะคะ ก็อาจจะปล่อยไปแล้วถ้าเกิดใครอยู่ TikTok ก็ลองไปดูกัน แต่ว่าโอเคเอาง่ายๆนะคะว่าคุณเมย์เนี่ย เขาก็ move on move on แล้วก็ไม่ปล่อยให้แอมมี่ลอยนวล ก็คือก็คงออกมาแฉแอมมี่นั่นแหละว่าแอมมี่ไม่ ไม่ ไม่ออกมาแบบรับผิดชอบอ่ะ อืม แต่ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะให้แอมมี่กลับมารับผิดชอบนะ แต่หมายถึงว่าจะแฉให้ทุกคนรู้ไงว่า เออเนี่ย แม้กระทั่งความเป็นพ่อคุณก็ยังไม่มี มัน มันเหมือนกับยังไงอะ โอ้โห คือมันคล้ายๆว่าเหมือนแอมมี่จะกิน กิน กินไปเรื่อยๆอะ มัน มันไม่โอเคนะ คือจริงๆนะ มี่พูดเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณเจ้าชู้อ่ะ คุณก็พูดไปเลยว่าเออเราสนุกนะ ไม่ต้องมีลูก คือเด็กมันจะได้ไม่ต้องเกิดมามีกรรมไง เอาพูดจริงๆนะ ถูกไหม คุณ คุณก็สนุกกันไป คุณก็พูดกันไปเลยว่าคุณป้องกันหรืออะไรเงี้ย แต่มันไม่ใช่ว่าลักษณะที่ว่าคุณปล่อยให้ เด็กเกิดมาแล้วคุณก็ชิ่งอ่ะ แล้วคุณก็ move on ไปหาคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห มี่ยังแบบ เฮ้ย คือแอมมี่เป็น เป็นได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ อืม แล้วก็จากรูปนะคะ ทำไมมี่งงมากเลยว่า ถ้าเขาท้องสามเดือนคือมันไม่น่าใหญ่ขนาดนี้นะ คือจากที่เราเห็นเนี่ย คือภาพเนี่ย ก็ถ่ายจากบนลงล่างอ่ะ คือท้องใหญ่นะ เออ เรางงมากเลยเพราะว่าปกติแล้วถ้าท้องสาวเนี่ยคือจะไม่ค่อยเห็นนะ แต่นี่คือก็ท้องก็ ก็กลมก็ใหญ่พอสมควร ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้จริงๆจ้ะ เพราะว่าเราอันนี้พูดจริงๆนะ เราเราก็ผิดหวัง ผิดหวังทางทางคุณแอมมี่อ่ะ อืม ก็ประมาณนี้เนาะที่เรานำมา เอ่อรายงานให้ทุกคนได้ฟังเนาะ อันนี้ก็เป็นข่าวสั้นๆ อืม